หืมกุ้งกระทะย่างใส่ชีสใส่เนยใส่ไข่แบบนี้นะฟินสุดๆเลยอ่ะ
ฉันละอิจฉาแกจริงๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
นานนะเดไม่เหมือนฉันเลยอ่ะกินเยอะไม่ค่อยได้เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าไม่สวย
พวกฉันเนี่ยกินแบบแกบ่อยๆไม่ได้หรอกนะปิ้งย่างเนี่ย ให้โควต้าแค่เดือนละครั้งก็พอแล้ว
ก็ได้จ้ะงั้นไว้ฉันหาหนุ่มหล่อๆมากินแทนพวกแกนะ
โอ๊ย วันนี้แต่งตัวซะสวยเลย ชุดใหม่ปะเนี่ย จะออกไปพบลูกค้าเหรอ
ไม่ต้องออกไปไหนอ่ะปุ้ยเขาก็สวยทุกวันอยู่แล้วจ้า
ว้าย นั่นมันกระเป๋ารุ่นใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้จริงด้วยราคาแพงมากเลยใช่ไหม
ใบนี้เหรอไม่เท่าไหร่หรอกแค่บอกว่าอยากได้ที่บ้านฉันก็ซื้อให้แล้วอะ
อ๋อยฉันละอิจฉาแกจริงๆเลย
เฮ้ยพวกแกหาที่หลบเร็วเดี๋ยวแผ่นดินไหว อ้าวบางนาหรอกเหรอเดินทีฉันก็นึกว่าแผ่นดินไหว อุ๊ย อันนี้เสื้อตลาดนัดปะเนี่ย ฉันไม่เคยไปเดินหรอกนะ แต่เคยได้ยินว่ามันถูกตัวละสองร้อยอย่างงี้ปะ แต่อย่างฉันอะใส่อะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ผ้ามันสากเกินเดี๋ยวบาดผิวหมด แต่ถ้าบางนาใส่แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอะแสดงว่า ทำไมที่ทำงานเราอะไม่คัดหน้าตาพนักงานบ้างเลยนะ นี่แค่มองหน้าก็เสียบรรยากาศหมดแล้วอะ
บอสคะ งานนี้บางนาเป็นคนรับผิดชอบ ทำไมถึงให้ปุ้ย present ล่ะคะ
ก็ปุ้ยเขา present เก่งกว่านะครับ
ใช่ค่ะ เพราะต่อให้งานดีแค่ไหนแต่ถ้ารูปร่างหน้าตาแบบบางนาลูกค้าก็คงไม่ให้ผ่านนะคะ
ที่ปุ้ยพูดมามันก็ถูกเหมือนกันนะ
แล้วเนื้องานมันเกี่ยวอะไรกับหน้าตาล่ะคะ
ก็เพราะว่าบุคลิกที่ดีช่วยงานปังได้ไงจ๊ะ
งั้นก็เอาเวลาไปพัฒนางานตัวเองสิ จะได้ไม่ต้องมาแย่งผลงานฉัน
นี่อย่าเรื่องมากนักได้ไหมฉันอุตส่าห์เอางานไป present ให้นะควรจะขอบคุณฉันบ้าง
แต่
ไม่ต้องเถียงกัน เอาตามนี่แหละ ยังไงคุณก็ช่วยปุ้ยเรื่อง present ด้วยละกัน
ใครนั่งกับบางนาระวังข้าวในจานจะหายนะ เพราะว่าโดนงวงกวาดไปกินเกลี้ยงเลย ไปกันเถอะ
ขอนั่งด้วยคนนะ
ไอไม่กลัวคนอื่นเขารังเกียจเหรอ ที่มานั่งกินกับฉันอะ
ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะ เพื่อนกันนั่งกินข้าวด้วยกัน ไม่เห็นจะน่ารังเกียจตรงไหนเลย
ขอบใจนะไอ
ไม่เป็นไร บางนาไม่ต้องคิดมากนะ แค่ทำงานของเราให้ดีก็พอ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขา
ทุกวันนี้ถ้าไม่มีไออะฉันก็คงทนทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้แน่
ไอ้ไปนั่งด้วยกันดิ วันนี้ปุ้ยกินข้าวคนเดียวอ่ะ ไอ้นั่งเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม ถ้าไอ้ไม่นั่งด้วยอ่ะ เดี๋ยวปุ้ยไปซื้อแซนด์วิชขึ้นไปกินบนออฟฟิศก็ได้ ไม่กล้านั่งคนเดียว
เดี๋ยวไอ้นั่งเป็นเพื่อนก็ได้
ขอบใจนะ ไอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ไปนั่งด้วยกัน
นี่ เมื่อกลางวันน่ะบอกจะไปกินข้าวคนเดียว ทำไมชวนไอไปด้วยล่ะ
นี่แกชอบไอซ์เหรอ ที่กับผู้ชายคนอื่นไม่เคยเห็นแกชวนใคร
ไม่อ่ะ อย่างไอ้อะนะ ไม่ใช่สเปคฉัน
อ้าว แล้วทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก ฉันเอาแค่สะใจอะ อยากให้คนแถวนี้เจียมกะลาหัวบ้าง แต่ดูๆไปอะ ไอ้ก็น่ารักดีนะ เหมาะกับคนสวยๆแบบฉัน
โอ๊ยมันแน่อยู่แล้ว คนสวยอะเขาก็ต้องคู่คนหล่อถูกไหมล่ะ
เห็นไอ้ใจดีเข้าหน่อย เขาก็แค่สงสาร อย่าใฝ่สูงนักเลย
แม้แต่ไอซ์ก็ยังหลงเชื่อมารยาเยปุ้ย แค่สวยแล้วก็รวยอ่ะก็ได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นแล้ว ทำไมล่ะแค่ฉันไม่สวยแล้วก็ไม่รวยอ่ะมันผิดมากหรือไง อุ๊ย อย่างเยปุ้ยอ่ะสวยซะเปล่าแต่นิสัยเสียแบบนั้นอ่ะทำไมได้ดีตลอด ฉันก็คนเหมือนกันนะทำไมฉันทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นค่าฉันเลย แล้วฉันจะเป็นคนดีไปทำไมนี่เมื่อฟ้าไม่ยุติธรรมแบบนี้ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วเว้ย พอกันทีเพื่อนร่วมงานขี้บูลลี่ เจ้านายก็ขี้ลำเอียง ฉันจะไม่ทนทำงานที่นี่อีกแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะไปลาออก
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะแล้วทำไมฉัน เฮ้ย ฉันมาอยู่ในร่างปุ้ยได้ไงอะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ เมื่อคืนฉันบอกว่าฉันจะลาออก แล้วก็นอนร้องไห้หลับไป เฮ้ย เฮ้ย แต่ถ้าฉันอยู่ในร่างยายปุ้ย ยายปุ้ยก็ต้องอยู่ในร่างฉันนะดิ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณปุ้ย
อ่า
ขอบคุณนะครับที่ทำให้ทุกเช้าผมสดใสเพราะได้เห็นหน้าสวยๆอย่างคุณปุ้ย
บางนา นี่แกทำอะไรกับฉัน ทำไมฉันต้องมาอยู่ในร่างอ้วนๆของแก อึดอัดไปหมดแล้วเนี่ย ห้องเช่าก็เล็กอย่างกับรูหนู จนก็จน ชุดก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ตอนแรกอะฉันก็จะมาคุยกับแกดีๆหรอกนะ แต่ฉันคงประเมินสูงไปว่าจะคุยกับแกรู้เรื่องอะ ที่ผ่านมาฉันให้แกดูถูกฉันมาตั้งนาน แต่วันเนี้ยฟ้าคงมีตาที่ฉันได้แก้แค้นแล้วล่ะ
หืม ตกลงเรื่องทั้งหมด แกเป็นคนทำใช่ไหม
ฉันก็ลองอยู่ในร่างนี้แล้วกัน จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาฉันเจออะไรมาบ้าง
อีบ้า เอาร่างฉันคืนมานะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ปุ้ยเป็นไรไหม
นี่ทุกคนจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันปุ้ย บางนามันเอาร่างฉันไป
นี่แกหล่อเลยเหรอ
นั่นดิ คุ้มข้างอะไรของมันก็ไม่รู้
ขี้เหร่มันคงสติแตกคุ้มข้างอยากจะสวยเหมือนแกละมั้งปุ้ย
อย่าไปสนใจคนแบบนี้เลยแก ไปเถอะ วันนี้แกแต่งหน้าสวยจัง
ฉันอยากลองเปลี่ยนลุคบ้างอะ
สีลิปก็สวยเหมาะกับแกมากเลยนะ
จริงๆมันก็เข้ากับแกนะมะเดื่อ ลองดูไหมฉันให้ลอง
จริงเหรอ ขอบใจนะ
ที่ตรงนั้นน่ะมันที่ของฉันอยาก
ตัวก็ใหญ่ อย่ามาเดินเกะกะขวางทางได้ปะ
หืมแกกล้าว่าฉันเหรอสภาพอย่างแกหล่อตายแหละ เป็นคนสวยมันก็ได้สิทธิพิเศษอย่างนี้นี่เองในเมื่อได้โอกาสนี้มาแล้วก็ขอใช้ให้คุ้มหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับ
ไอ้ เที่ยงนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหม
แต่ว่า
ไอ้ไปด้วยกันเถอะนะครั้งก่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันอ่ะปุ้ยประทับใจมาก
จริงเหรอ
ก็ถ้าไอรู้สึกดีเหมือนกันอ่ะเราไปกินข้าวด้วยกันทุกวันเลยดีไหม
หยุดตอแหลได้แล้วรำคาญลูกตา
บางนาทำไมไปว่าปุ้ยแบบนั้น
ก็จริงไหมล่ะมารยาตอแหลแบบเนี้ยดูไม่ออกจริงดิ
ไอ้อย่าไปว่าบางนาเลยบางนาคงไม่พอใจอ่ะที่เราเคยทำตัวไม่ดีแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวเองแล้วนะไม่ได้เป็นปุ้ยคนเก่าแล้ว
นี่แก
บางนา ไอ้ผิดหวังในตัวบางนามากเลยนะไอ้ไม่คิดเลยอะว่าบางนาจะเป็นคนแบบนี้ ไปเถอะปุ้ย
มองอะไรยะไม่เคยเห็นคนทะเลาะกันหรือไง
ก็เคยเห็นช้างตกมันก็วันนี้แหละ
อีพวกบ้าปากหมาแบบเนี้ยเอาเวลาไปยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะไม่ใช่มาสารแหน่เรื่องคนอื่น
หูย รีบไปดีกว่าวะ เดี๋ยวคุ้มข้างขึ้นมาเดี๋ยวพวกเราโดนทำร้ายกันวะ
นี่แกอยู่ใช้ร่างฉันไปอ่อยผู้ชายได้แล้วนะแกจะใช้ร่างฉันเปลืองไปแล้ว
ก็แล้วทำไมอ่ะตอนนี้มันเป็นร่างฉันไปแล้ว
น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะสำเนียกตัวเองไว้บ้างเถอะ
เดี๋ยวนะ นี่แกด่าตัวเองอยู่เหรอไม่ดูสารรูปตัวเองตอนนี้บ้างเลย
หืมนั่นน่ะมันร่างของฉันแกขโมยร่างของฉันไปเอาร่างฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีวันฉันจะอยู่ร่างนี้ไปจนตายแกก็เหมือนกันก็ต้องอยู่ในร่างนั้นนั่นแหละจะได้รู้เวลาโดนดูถูกอ่ะมันเป็นยังไงถ้าว่างมากอ่ะก็เวลาดูแลตัวเองเหอะหน้าตาก็แย่ทำงานก็ห่วยระวังจะโดนไล่ออก
ฝากด้วยนะจ๊ะ
นี่มันงานพวกแกจำให้ฉันทำไม
ก็มันคือหน้าที่ของแกไง ก้มหน้าทำไปเงียบๆซะเหมือนเมื่อก่อน
ฉันไม่ทำกล้าโยนงานแบบนี้ฉันจะไปฟ้องบอส
ก็เรื่องของแกสิยะ ฉันสองคนแคร์ซะที่ไหน
บอสคะเมื่อเดือกับพิมพ์อะโยนงานมาให้บางนาทำ
ทำไมล่ะครับเมื่อก่อนผมก็เห็นคุณช่วยงานเพื่อนได้นี่
แต่นี่มันเกินไปไหมคะ
เอานะหัดมีน้ำใจบ้างถือว่าช่วยๆกันออกไปแล้วไป
ทำไมต้องโยนงานให้ฉันทำคนเดียวด้วยเนี่ยยุติธรรมเลย
พลาดเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้ยังไงถ้าปุ้ยไม่ตรวจเจอก่อนนะบริษัทเราเสียหายหนักกว่านี้แน่
ฉันก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนบอสยังไม่เคยว่าอะไรเลย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเมื่อก่อนคุณเคยทำงานดีกว่านี้มากนะ ไม่เหมือนกับปุ้ยหลังๆมานี่ทำงานเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับทั้งสวยทั้งเก่ง หัดเอาปุ้ยเป็นแบบอย่างบ้างนะ
ค่ะ
พักหลังๆมาเนี่ยแกดูเปลี่ยนไปนะ
ฉันเปลี่ยนไปยังไงอะ
อืมไม่รู้สิ สวยเหมือนเดิมแต่ว่านิสัยน่ารักขึ้นมั้ง
แล้วพอเทียบกับตอนนี้ นิสัยดีขึ้นเยอะไหม
ฉันว่าก็ดีกว่าเดิมเยอะเลย
แล้วอยากได้ปุ้ยเวอร์ชันเก่ากลับมาไหม
ไม่เอาอ่ะเมื่อก่อนฉันอยู่กับแกโคตรเก่งเลย
จริงนี่พวกฉันเห็นว่าแกเนี่ยเปลี่ยนไปนะก็เลยกล้าพูดถ้าเป็นแกคนก่อนนะฉันไม่กล้าพูดหรอกโกรธตายเลย
อืมก็คงงั้นแหละตอนเนี้ยฉันไม่ได้นิสัยเสียเมื่อก่อนแล้ว ฉันดีใจนะที่พวกแกชอบฉันเวอร์ชันนี้อะฉันก็อยากอยู่แบบนี้ไปตลอดจัง
จ้า แกก็เป็นแบบนี้ไปนานๆนะฉันไม่ชอบเลยอ่ะแกคนเก่า
ใช่แก
ฉันรู้แล้วว่ารสชาติการโดนดูถูกมันเป็นยังไง บางนาในร่างฉันทั้งสวยทำงานเก่งไม่เคยดูถูกคนอื่นแต่ไม่มีคนชอบมากกว่าเดิมอีก ถ้าฉันต้องอยู่ในร่างบางนาแล้วไร้ค่าไร้ความหมายอ่ะฉันก็ไม่อยากอยู่ต่อไปแล้ว
นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมอะ ในในที่สุด ฉันได้ร่างตัวเองกลับมาแล้วอะ
สมใจแกแล้วใช่ไหมที่ได้ร่างคืนอ่ะ แล้วจะมาด่าอะไรฉันอีกล่ะ
ฉันไม่มีหน้าไปด่าอะไรแกหรอก ถ้าฉันไม่ได้เข้าไปอยู่ในร่างนั้นน่ะ ฉันก็คงไม่เข้าใจหัวอกคนที่ถูกบูลลี่มาก่อนหรอก ตลอดระยะเวลาที่สลับร่างกันน่ะ ฉันรู้สึกแย่มากนะ ทั้งสายตา ทั้งการกระทำของคนอื่น ที่ผ่านมาฉันขอโทษแกนะ ที่เคยทำแย่ๆใส่แกอะ
คนอย่างแกอะ คิดได้จริงๆเหรอ
จริงสิ ฉันกลับมาทบทวนตัวเองแล้วอะฉันรู้สึกแย่มาก เสียใจจริงๆนะ
ถ้าแกสำนึกได้แล้วอะ ฉันก็จะให้อภัยแกดูแต่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ
ไม่เอาแล้ว เข็ดจนตาย คิดแล้วอ่ะ ก็รู้สึกแย่จริงๆนะ ที่ไปบูลลี่คนอื่นแบบนั้นอ่ะ
หัดรู้ไว้ซะบ้างคนโดนล้ออ่ะเขาจำฝังใจคำพูดไม่กี่คำของพวกแกอ่ะมันอาจจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอด
อืม ฉันก็เพิ่งเข้าใจก็ตอนได้เจอกับตัวนี่แหละ
ทีนี้แกก็คงได้ดีมีความสุข ส่วนฉันก็คงต้องกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆ
เอาจริงๆ พอได้รู้จักแกอะ แกนิสัยดีแล้วก็ทำงานเก่งมากเลยนะ
ทำงานเก่งแล้วไงแกก็เห็นแล้วนี่สุดท้ายก็ถูกเอาเปรียบหน้าตาไม่ดีอะยังไงก็โดนล้อ
ตอนเนี้ยฉันก็คงพูดไม่ได้ว่าให้แกมั่นใจ เพราะฉันก็ไม่ได้เจอสถานการณ์แบบเดียวกับแกแล้วอะ อืม แต่ถ้าแกไม่มั่นใจอะเราก็สามารถสร้างความสวยในแบบที่ตัวเองมั่นใจได้นะ
นี่แกหมายความว่าไงอะ
เฮ้ย บางนา ยินดีต้อนรับกลับมานะ อุ้ยสวยมากเลยอะ
ฉันก็ชอบตัวเองตอนนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนก่อนศัลยกรรมนะ ฉันไม่กล้าแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าแบบนี้เลยแหละแก
เดี๋ยว นั่นบางนาเหรอ
โอ้โห นี่เปลี่ยนใหม่ทั้งร่างเลยเหรอ หมดไปกี่ล้านเนี่ย
ฉันเป็นคนออกเงินให้บางนาไปศัลยกรรมเองแหละ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
นั่นน่ะดิ ก็เกลียดขี้หน้าบางนาขนาดนั้น แล้วไปญาติดีกันได้ไง
บางนาสอนบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ให้กับฉัน ทำให้ฉันเคารพและรู้จักให้เกียรติผู้อื่น คนที่ไม่เคยโดนล้อเรื่องหน้าตาไม่มีวันรู้หรอกนะว่าคนฟังเขารู้สึกยังไง การขี้เหร่หรือว่าทำศัลยกรรมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะ ถ้ามันจะทำให้คนที่เคยสูญเสียความมั่นใจกลับมามีความมั่นใจขึ้นอีกครั้ง ต่อให้บางนาจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่อ่ะก็เป็นบางนาคนเดิม ศัลยกรรมอ่ะเปลี่ยนได้แค่หน้าตาแต่เปลี่ยนนิสัยไม่ได้หรอกนะ เมื่อก่อนอ่ะฉันอาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีทำให้พวกแกเกลียดบางนาก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันอยากให้พวกแกเปลี่ยนความคิดแล้วก็ลดอคติกับบางนาลงนะ
ฉันขอโทษนะที่เคยทำตัวไม่ดีอ่ะ
ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน ไม่น่าไปตามน้ำล้อคนอื่นเลย
อืม ฉันให้อภัย เมื่อก่อนตอนที่เราคบกันอ่ะ ฉันก็รู้ว่าพวกเธอไม่ใช่คนไม่ดีหรอก
ใจจริง ฉันก็อยากจะบอกเธอว่า ตอนนี้เธอสวยมากเลยฉันน่ะอิจฉามาก
อืม แต่งหน้าก็เก่ง ดูสีลิปที่ทาสิ สวยมาก
จริงๆอ่ะ สีลิปเนี้ยก็น่าจะเข้ากับแกนะว่าเดือ ฉันให้ลองเอาไหม
เหมือนฉันเคยได้ยินมาก่อนเลยอะ เดจาวูเนี่ย